วันนี้วันพระใครสั่งสมบุญอะไรมาบ้าง พิมพ์ทบทวนและอนุโมทนาบุญกันมาได้เลยนะ การที่เราเองเนี่ยทำบุญทุกๆบุญตั้งแต่เช้าจรดค่ำของวันนี้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ และก็อย่าลืมอุทิศบุญนี้ให้ถึงแก่หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก หรือว่าบุปการีที่จากไปแล้ว ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามเนี่ยถ้าเราเองทำบุญและก็ส่งบุญให้ท่านในช่วงเวลานี้ในช่วงเวลาวันพระเนี่ยบุญนั้นก็จะเร็วแรงและก็มีผลศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงท่านอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามตั้งใจให้ดี นึกถึงชื่อนึกถึงหน้าของท่านและก็ส่งบุญนี้ไปด้วยใจนิ่งๆตั้งมั่นและผ่องใส อยากทำบุญและได้บุญเต็มที่แล้วเกิดผลดีกับชีวิตต้องทำบุญด้วยใจใสๆสบายๆถือโอกาสวันพระนี้อำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกทุกท่านและที่ได้รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขมีความสำเร็จในชีวิตธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆให้รุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตเงินทองไหลมาเทมาใช้สร้างบุญสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้นให้มีใจหยุดใจนิ่งเข้าถึงธรรมะภายในบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญอภิวาทนสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง มีความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตทุกคนทุกท่านเลยนะขอเจริญพร